สวัสดีปีใหม่ค่ะปี2022นี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขสมปถนาทุกประการนะคะให้ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขสมหวังตลอดปีแล้วก็ลตลอดไปเลยนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับ1,000งพันซับสไครต์นะคะขอบคุณจากใจเลยนะคะ วันน you want t o say you want to say something okay okay happy new yeah just something new year yeah happy new year จ้ m Okay. bye bye. มีความสุขกันทุกๆคนนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวฝนไปเยี่ยมทุกคนนะคะย่ายค่ะ 呵呵。<laughs>